ความรู้สึกว่าเรามาไกลกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็เป็นการทางที่สนุกมาก
มา
แล้วผมก็รู้สึกว่าใจหายที่แบบถึงที่15แล้ว
ไวเนาะ
เออโคตรไวเลย
ผ่านไปไวเนาะ
15อาทิตย์นี่มันไวมากเลยนะครับ
โห
ครับ
มันก็ รู้สึกใจหายนะครับจะจบแล้วอะ
อ่า
คือมันจบแล้ว <laughs> ซีรีส์จบแล้วแต่ว่า มันก็ พวกเราก็ยังอยู่ด้วยกันยังอะไรด้วยกัน
ใช่
แต่ว่า สิ่งที่แบบทำมาด้วยกันทั้งหมดก็มันถึง EP 15แล้ว
แล้ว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 อะไร
ก็มัน เมื่อคืนแบบผมนอนไม่หลับอะผมตื่นเต้นอะเพราะว่าแบบโหนี่มันต้องส่ง
อ่า อืม
Love Sick กับนิยายแล้วเหรอ
อืมอ่า
ใจหายอะฮะ
ผมรู้สึกว่า ตอนที่แบบเรา ปิดกล้องแล้วครับ รู้สึกว่า มันก็ใจหายเหมือนกันที่แบบเราจะไม่ได้เล่นตัวนี้แล้ว เพราะว่าเราก็แบบเวิร์กช็อปกันมาแบบเอออย่างน้อยครึ่งปีอะเนาะครับ รู้สึกว่าเราก็ค่อนข้างที่ใจหายที่เราแบบเราไม่ได้อยู่ในบทบาทนั้นแล้ว แต่ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าผมอยู่ในบทบาทนะผมจะแบบฮอไหลตลอดเวลามันเมื่อย
<laughs> ก็ต้องเล่นให้หวานไง
ใช่ผมจะแอนอกแบบตอนนี้ไม่ได้
ไอ้มัน
ผูกพันกับตัวละครเหรอครับ ก็ปุน ยังไงอะ
<laughs> ปุนปุนรวย
ปุนรวยอะ
<laughs> ปุนรวย
ผูกพันเยอะไม่ดีครับเดี๋ยวตังค์หมดครับหมดบัญชีฮะแต่ติดนิสัยรวยไม้แย่เลย
มาไกลกว่าที่คาดหวังไว้ค่อนข้างพอสมควรครับก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ดีใจแทนน้องๆแล้วก็ทีมงานครับที่ ได้ เสียงตอบรับที่ดีขนาดนี้ครับก็รู้สึกขอบคุณจริงๆครับ
ทาง ผู้ผลิตเองมีความรู้สึกตื่นเต้นขนาดไหนครับกับการกระแสตอบรับที่เข้ามาอย่างล้นหลามอะไรเงี้ย
ก็บอกตามตรงว่าตั้งตัวไม่ทัน
อืม
ตั้งแต่ on EP แรกนะครับเรารู้สึกว่าเราทำด้วยความตั้งใจที่อยากจะนำเสนอผลงานดีๆออกไปให้แฟนคลับเห็นนะครับซึ่งได้ผลตอบรับกลับมาก็ค่อนข้างจะประทับใจครับก็ค่อนข้างดีใจแทนน้องๆครับที่ มีคนรักน้องๆมากขนาดนี้ครับ
แน่นอนช่วงแรกๆมันมีความกดดันไหมครับเพราะมันเป็นการรีเมคจากเวอร์ชันแรกนะพอมาเป็นเวอร์ชันนี้อะไรอย่างเงี้ยในการทำงานอะไรเงี้ย
ครับ ก็ตั้งแต่ที่เริ่มประกาศโปรเจกต์ไปก็ค่อนข้างกดดันครับเป็นความท้าทายของทีมเหมือนกันครับว่าการเอามารีเมคเนี่ย เราค่อนข้างคาดหวังว่า คือเราไม่ได้อยากต้องการจะเปรียบเทียบว่าเราจะต้องดีกว่าฉบับเก่า แต่เราอยากนำเสนอสิ่งใหม่ ๆ ที่ ให้ได้เห็นความสดใสในปี 2014 2024 ที่เป็นน้องๆในยุคเจนนี้อะไรเงี้ยครับครับ
ยากไหมฮะเส้นทางการเดินทางของ LoveSick กว่าจะได้มา perfect ขนาดนี้
ก็ยากครับก็ทุกๆความสำเร็จผมว่าก็ค่อนข้างจะ กว่าจะได้มาก็ค่อนยากยากยากค่อนข้างพอสมควรครับ ครับ
จาก EP แรกจนถึง EP สุดท้ายที่เราจะได้ดูกับมันในวันนี้แล้ว มันก็คือมีกระแส ขึ้นมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
เราดีใจมากน้อยขนาดไหน
ดีใจครับผมดีใจแทนน้องๆแล้วก็ทีมงานครับที่ได้รับเสียงตอบรับที่ดีขนาดนี้ครับ ครับ
อย่างวันนี้มันจะมีความพิเศษอะไรไหม
วันนี้ก็จะเป็น EP ที่เป็น EP ที่เป็นบทสรุปของการ เดินทางอันแสน นานพอสมควรนะครับ 15 EP ครับเราก็จะได้เห็น ตัวละครได้มาโลดแล่นเป็น EP สุดท้าย แล้วก่อนที่จะส่งคืนกลับสู่นิยายอีกครั้งนะครับ ก็อยากฝากแฟนๆว่าเป็น EP ที่ค่อนข้างดีครับ แล้วก็เป็น EP ที่ค่อนข้างน่าจดจำ ครับในปี LoveSick 2024 ครับ
เรียกว่าผูกพันมากๆครับ ไม่คิดว่าอย่างเช่น อย่างผมที่รับบทเป็นโอมนะครับ ก็ไม่คิดว่าโอมจะแบบว่าพาผมมาถึงจุดนี้จุดที่แบบว่า เริ่มมีงานหรือว่าแบบเริ่มพาพวกผมทุกคนเข้าวงการมาแล้วกันครับ ไม่คิดว่าบทจะส่งพวกเรามาถึงจุดนี้ได้อะไรเงี้ยครับ ใช่
แต่คุณก็ดูเล่นเป็นโอมดีนะครับ
คือค่อนข้างเล่นเป็นตัวเองครับผม
ไม่เป็นตัวเอง
ใช่
มีความเป็น MJ
เรียกได้ว่าคล้ายกันดีกว่า
อ่าโอเค
มาแล้วทีละคนไล่เลย
น้องมิกดีกว่า
ก็ เหมือนคล้ายๆกันนะครับ ก็ บทตัวละครเราก็คล้ายๆกับนิสัยเรานะครับ ก็ผมรู้สึกว่าผูกพันนะครับ เพราะว่า เหมือนเล่นเป็นตัวเราเลยนะครับ
ครับสำหรับผมก็ตอนแรกผมคิดว่าบทประธานพี่เนี่ย เป็นแค่บทบทหนึ่งที่ถูกเขียนขึ้นมา ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นแบบว่า เป็นบุคคลอะไรขนาดนั้นนะครับแต่พอผมได้ลองเล่นดูผมรู้สึกว่า พี่เนี่ยเหมือนเขาแบบมีชีวิตของเขามีโลกของเขา แต่ว่ามันไม่ได้เป็นโลกที่เหมือนของเราอะเป็นโลกที่ถูกสร้างขึ้นมา ก็พอผมได้ ลองเล่นผมก็รักในตัวละครนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่ได้รับบทนี้
ผูกพันกับเขาไหม
ก็นับว่าผูกพันเลยนะครับ แล้วแต่ว่าความนิสัยของพี่ก็คล้ายๆผมด้วยในบางอย่างก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนมันลิงก์กันได้มากขึ้น
มันจะส่งเขากลับสู่โลกของนวนิยายแล้วเราเนี่ย
ครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบในตัวละครนี้นะครับ ผมพยายามถ่ายทอดออกมาในแบบของผมให้ดีที่สุดเลยครับ
อ่ะทางฝั่งนู้นนะฮะพี่กิตเริ่มพี่กิตมาพี่กิตมา
ครับผม จุดเริ่มต้นใช่ไหมครับ
แต่จุดเริ่มต้นมาถึงวันนี้ EP สุดท้ายแล้วสำหรับพี่กิตเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับ ก็เป็นอะไรที่สนุกดีครับ มันน่าตื่นเต้น เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แบบผมได้มา คิดว่าอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ตัวผมได้มีโอกาสมาแบบทดสอบศักยภาพของตัวเองแล้วกัน ว่าแบบเราสามารถ ทำอะไรได้บ้างใน ในการแสดงต่างๆ ในการทำงานต่างๆ ที่แบบพอผมได้เข้ามาเริ่มอยู่ในโปรเจกต์ Love Sick 2024 ครับผมคิดว่ามันมีหลาย ๆ อย่างที่ตัวผมแบบต้องค่อยๆ ปรับตัวแล้วก็ค่อย ๆ แบบ เริ่มต้นไปกับมันพร้อมกับโปรเจกต์นี้ ผมเลยคิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมมีจนถึงทุกวันนี้ได้ครับ
พี่กิตได้อะไรจากตัวละครตัวนี้บ้าง
ตัวเอิญเหรอครับ ตัวเอิญเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ ผมคิดว่า มันเป็นความที่ หนึ่งมันเป็นประธานเชียร์ครับ ตัวผมก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป็นคนที่เป็นผู้นำอะไรคนขนาดนั้น อาจจะเป็น feel แบบคนทั่วไปแต่แบบไม่ได้แบบกล้าสั่งการคนอะไรขนาดนั้น แต่เหมือนแบบพอเราได้มา รู้ถึงบุคลิกนิสัยของตัวละครอื่นนะครับมันมีอะไรหลายอย่างที่คิดว่าตัวพอได้สังเกตมันเนี่ยมันกลายเป็นคนที่ พึ่งพร้อมที่แบบช่วยเหลือคนอื่นเสมอ ไม่ใช่แม้แต่คนที่มันชอบเป็นพิเศษ แต่ทุกๆคนเลยที่ คิดว่าอยู่ใน สภาพแวดล้อมของตัวมันนะครับผมคิดว่าตัวมันก็พร้อมช่วยเหลือทุกคนเสมอครับ
ต่อเลยแล้ว
สำหรับผมก็รู้สึกว่า Love Sick ให้ อะไรหลาย ๆ อย่างที่มากกว่าแค่ในเรื่องของบทบาทครับ ให้ทั้ง มิตรภาพ เพราะว่าตั้งแต่พัทยาเนี่ยพวกเราก็อยู่ด้วยกันใช้ มีความทรงจำร่วมกันค่อนข้างเยอะมาก ๆ ครับ แล้วก็ได้รับประสบการณ์มากมายทั้งในเรื่องของการทำงานครับ แล้วก็ในเรื่องของการที่ ได้ เติบโตกับการเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอีกก้าวหนึ่งครับ ก็อยากขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ทำให้พวกผมมีโอกาสที่จะได้ทำ Love Sick 2024 ครับ แล้วก็ สำหรับตัวละครพีทผมรู้สึกว่า ด้วยความที่ว่าเหมือนส่วนหนึ่งในตัวพีทมีตัวผม แล้วก็ในส่วนหนึ่งในตัวผมมีตัวพีทผมเลยผูกพันกับตัวละครเป็นพิเศษครับ ผมรู้สึกว่า พีทมัน นิสัยคล้ายๆผมครับ ผมก็เลยรู้สึกว่า เออมันก็มีตัวตนจริง ๆ ในใจผมฮะ
วันนี้เขาจะกลับสู่โลกนวนิยายแล้วเรา เสียดายไหมกับตัวละครตัวนี้
ผมรู้สึกว่ามันก็มีความใจหายอยู่ครับ เพราะว่าตั้งแต่วันแรกก็ ยกตัวอย่างเวิร์กช็อปวันแรกที่พัทยาเนี่ยเราตอนนั้นเรายังไม่รู้เลยครับว่าพีทเป็นคนยังไง แต่มาในวันนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ย ต้องมาส่งนายกลับบ้าน กับโลกที่นายอยู่แล้วก็ มีความใจหายฮะ แต่ว่าก็ยินดีที่ได้เดินทางร่วมกันมาฮะ
ยินดีที่ได้รู้
มาสกาย
ครับผมก็ รู้สึกผมรู้สึกว่า Love Sick มันไม่ใช่แค่ซีรีส์อะครับ ผมรู้สึกว่า Love Sick มันเหมือนครอบครัว คือแบบ ตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงแบบปีนี้ผมรู้สึกผูกพันกับ Love Sick แล้วก็แบบพี่ๆนักแสดงทุกคนครับผม
ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
เอาไม่แล้วโอเค
รีบรีบ
เชนหรือเปล่า เขาเล่นคู่กันไง
อ่า
เป็นไงฮะกับการความผูกพันที่เรารู้สึก
ก็รู้สึก รักครับ รักทั้งพี่ๆนักแสดงแล้วก็รักทั้งตัวละครด้วยครับ ไม่ผมรักตัวละคร
ข้างๆหรือเปล่า
รักคนข้างๆหรือเปล่า
พี่เชงอ่ะพี่เชง
รักตัวละคร
อ๋อ
โอ้ย
โล่งใจ
แล้วผมก็รักตัวละครครับ เพราะว่าเหมือนเราได้เดินทางกับตัวละครมานานครับ ก็ประมาณ 1 ปีกับอีก ประมาณ 2 เดือนประมาณนี้ครับก็รู้สึกผูกพันครับ ครับผม
วันนี้เขาจะกลับมาแล้วนะ
ก็
หลับหรือเปล่า
ก็เสียใจแหละครับ เพราะว่า
เสียใจเลยเหรอ
ไม่
โอ้โห
เพราะผมก็อยากอยู่กับตัวละครนี้ต่อไง
อ๋อ
หมายถึงตัวละครเปอร์หรือตัวละครมาวิน
มาวินมาวิน
อ๋อ
เขาเสียใจไม่ปลอบเขาเหรอ
อุ้ย เปอร์นี่ยืนเงียบเลยนะครับ
ผมเชนครับผมเชน ครับก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับ แต่ว่าแบบพอ ฟังเมื่อกี้ที่เพื่อนๆพูดมาผมก็รู้สึกว่า ก็คิดถึงเปิ้ลเหมือนกันครับเพราะว่าแบบถ้าย้อนไปเมื่อ 3-4 เดือนก่อนผมแบบ ถ่ายทุกอาทิตย์มีเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ก็แบบ คงย้อนกลับไปไม่ได้ครับก็ ถ้าผมอยู่บ้านผมจะได้เป็นเปอร์ก็คงไม่ได้หรอกครับก็แบบผมก็แบบเป็นเหมือนประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตครับก็รู้สึกเสียใจ
อันนี้น้องๆแบบคิดถึงตัวละครมากค่ะ
ครับ
เราจะต้องมีแผนยังไงสำหรับ Love Sick ต่อไปหรืออะไรยังไงต่อดีไหมคะ
ครับ ก็เรียนตามตรงว่าเป็นโจทย์ที่เราก็คิดกันค่อนข้างพอสมควรครับ เพราะว่าเราตั้งใจที่แรกเดิมทีนะครับ เราตั้งใจว่า นิยาย Love Sick เนี่ยมีทั้งหมด 2 เล่ม เราตั้งใจพยายามทำจบให้ได้ใน 15 EP ซึ่งเราก็ทำจบแล้ว ผมคิดว่าเราทำมันออกมาได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วครับในตัวของนิยาย Love Sick เนี่ยครับวันนี้เราจึงเป็นวันที่เราต้อง จำเป็นต้องส่ง ตัวนักแสดงคืนสู่นิยายจริง ๆ ครับ แต่ครั้งนี้ ก็ เป็นสิ่งที่ตัดสินใจค่อนข้างยากครับ ที่จะไปต่อหรือ ในทำเรื่องถัดๆไปเงี้ยครับ คราวนี้ ด้วยโปรเจกต์ถัดไปเนี่ยครับอยากให้เห็นน้องๆในรูปแบบใหม่ ๆ ที่เราอยากจะนำเสนอในความท้าทายในการแสดงของตัวน้องๆเองครับ ด้วยโปรเจกต์ปีหน้า
แสดงว่าเตรียมไว้แล้วสำหรับน้องๆทุกคน
แน่นอนครับ ครับ
วันนี้มีอะไรที่จะพอจะ spoil ตอนนี้ได้บ้างไหมคะ
เป็นโปรเจกต์ปีหน้าใช่ไหมครับ โปรเจกต์ปีหน้าตอนนี้ที่ บอกได้ตอนนี้เลยก็คือเป็น Tia Music ครับด้วยตัวศักยภาพของตัวน้องๆนักแสดงของเรานะครับ ที่ ค่อนข้างจะ ครบเครื่องครับ ทั้งการร้องการเต้น การ perform ต่างๆเนี่ยครับ เราจะพลาดเรื่องดนตรีไปไม่ได้เลย แล้วผมตั้งใจว่าปีหน้าจะทำ Tia Music ครับเพื่อให้น้องๆได้ perform แล้วก็แสดงศักยภาพในด้านอื่น ให้ได้เห็นอีกครั้งหนึ่งครับ ส่วนโปรเจกต์ซีรีส์ปีหน้าแน่นอนครับ เราตั้งใจจะทำทั้งหมด 2 เรื่องนะครับ ตั้งใจจะผลิตทั้งหมด 2 เรื่อง ซึ่งบทบาทแต่ละอย่างเนี่ยขออุบไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าเป็นน้องๆ
น้องๆในเซตนี้เลย
เป็นนักแสดง 9 คนหลักครับที่อยู่ครับ
แต่ในเรื่องของดนตรีนี่คือจะเป็นวง T-Pop เลยไหมครับ
เป็นวงเป็นคู่
เป็นเดี่ยวหรือยังไงฮะ
เป็น10 27 คน
ขออุบไว้ก่อนครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้ย27 คนนี่เราเปิด
ถ้างั้นก็
ใหญ่กว่าวงบอยแบนด์
ทำไมเอเจทำไม
ผมว่าถ้า27 คนอาจจะไม่ต้องมีเวทีแล้วครับ
ทำไมครับ
เป็นพื้นราบเลย แล้วยืนซ้อน
perform ทีไม่ต้องมี stage 27 ด้วย
ใช่เป็นยืนซ้อนตรงนี้ยังไม่พอเลยพี่
ครับ
เป็นแบบยังไงดีคะ
อยากให้ วง T-Pop เนี่ยผมตั้งใจมีความฝันว่าอยากจะทำเหมือนกันครับ แต่ด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างจะ บีบบังคับ แล้วก็กระชั้นชิดมากๆเงี้ยผมก็เลยอยากให้น้องได้ฝึกฝน แล้วก็ perform ฝึกฝนการ perform อย่างเต็มที่จริง ๆ เพราะว่า ผมรับทราบถึงการคาดหวังของตัวแฟนคลับ นะครับของแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับน้องๆเนี่ยครับอยากได้เห็น perform จากน้องๆเนี่ยซึ่งทางบริษัทก็ตั้งใจจะฝึกฝนน้องๆให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้โปรเจกต์ปีหน้าครับ TA Music ก็จะเป็นการ ร้องเพลง จากตัวของน้องๆเอง จะเป็นซิงเกิลเดี่ยวของน้องๆครับ
ซิงเกิลไป
ใช่ครับ
โซโล่ทั้งหมดแต่ละคนเลย9คน
หรือว่า
ไม่ ขออุบไว้ก่อนเลยกันครับ
ใครคนแรกคะ
คนแรกที่วางไว้ก็ แน่นอนครับเป็นกิจ ครับเป็นน้องกิจนะครับ แล้วก็อาจจะมีโปเกตอมอน เรื่องนี้ต้องลองเรียนร้องเพลงกับคุณครูก่อนนะครับ
เรียกได้ว่าถึงจุดที่พวกเราต้องสนิทกับร่างกายกันแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่
เพราะว่าผมสังเกตจากการซ้อมเต้นใน Final EP นะครับก็เห็นน้องๆรู้สึกมีศักยภาพ แล้วน้องๆรู้สึกว่าน้องๆทำได้ครับผมว่าถ้าน้องๆมีใจรักทางด้านอยากเป็นศิลปินเนี่ยบริษัทพร้อม support แล้วก็มีสิ่งผลงานออกมาให้เห็นแน่นอนครับ
อ่ะอย่าง เธอจะมีต่อ
หนูมีแต่พี่ก่อน
พี่จะถามว่า วันนี้ เนี่ยมีความพิเศษอะไรบ้างเราจะได้ดูพร้อมกับแฟนคลับด้วยนะ
อุ้ย วันนี้
เตรียมใจยังไงฮะสำหรับวันนี้บรรยากาศ
วันนี้ชื่องานคือ Love Sick Let's Get Together
Let's get together
ใช่ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าวันนี้
อ่ะเอ็นเจอีกแล้วเหรอ
เออ Let's get together
Let's get together
ไม่เอาชื่อเต็มชื่อเต็มชื่อเต็ม
โอ้โห
3 2 แฮชแท็ก
อ่ะ Love Sick Let's get together
ไม่ 2024 ด้วย
โอ้โห
Love Sick 2000
อันนี้ค่าภาษาอังกฤษหรือเปล่าเนี่ย <laughs> Love Sick 2024 Let's get together
Oh yeah
เกือบดับแต่กลับมาได้
ก็งานวันนี้ก็จะมีแบบอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้แฟนๆ หรือเปล่า
ไม่เรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้พบเจอกันมานานดีกว่า เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่เราได้ดูพร้อมแฟนคลับก็คือ
ใช่ EP 6
EP 6ที่ได้ไปดูกันที่ตึกทิปโก้เนาะ
ใช่
ใช่ เรียกได้ว่าบรรยากาศเก่าๆจะกลับมาอีกครั้งครับ ที่ทุกคนเรียกร้องแล้วก็คิดถึง
เดิมๆใช่ไหม
ที่เดิมๆทำให้ฉันคิดเกิน7คำละ
โอเค
แต่ว่ารู้สึกว่างานนี้น่าจะอาจจะเป็นงานสุดท้ายที่พี่ๆแฟนๆเห็นพวกเราใส่ชุดนักเรียนหรือเปล่า
อาจจะมีถ้าผมใส่เล่น
อ่ะอันนี้ใส่ไปเรียนก็เหมือนใส่ในซีรีส์ฮะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าสมมติว่าผมมีโอกาสผมขโมยแน่นอนครับชุดนักเรียน
ครับ
ขอพี่ก็ได้ ขอพี่ก็ได้
ขอได้ขอได้ไม่ต้องขโมยขอได้ขอได้
มันจะมีความพิเศษอะไรไหมฮะ
ความพิเศษจริง ๆ ผมว่าน่าจะได้เห็นบางคนที่ยังไม่เคยได้เต้นนะฮะ
จะมีโชว์
ได้โชว์
ผมว่าวันนี้พิเศษสุดคือผมยาวขึ้นแล้วครับ
เม่น
เป็นเม่น
วันนี้เริ่มเป็นเม่นแล้วเฮ้ยมันเริ่มยาวกว่าเม่นแล้ว
เป็นแมว
นี่วันนี้ดูโต๊ะดูทรงผมโต๊ะก่อน
กวางเรนเดียร์นะครับ
ทรงแมลงสาบทรงแมลงสาบ
ตรงไหนนะ
แมลงสาบ
กวางเรนเดียร์
ตกเหรอ
อ่ะสำหรับ Final EP
ครับผม
เหมือน EP ก่อนหน้านี้มันก็ทิ้งอะไรไว้ว่าให้มารอดู Final EP
โอ้โห
มีอะไรที่แบบที่อะไรยังไงไหม
เกินทางคาดเดาของคุณดูไหม
จริงๆ EP นี้ผมพูดแล้วนะครับ ก็อาจจะมีแบบก็จะเคลียร์ปมหลาย ๆ อย่างเนาะก็อาจจะแบบมีเคลียร์ปมแบบโนยูริอะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็แค่เคลียร์หลาย ๆ อย่าง
เคลียร์ประเด็นเนอะ
ใช่เคลียร์ประเด็นหลาย ๆ อย่าง
ถามเชนดีกว่าเรื่อง
แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาอ่ะ
แต่ผมบอกเลยอันเนี้ยตอนฉากจบบริบูรณ์เนี่ย
อ่า
ไม่ก่อนจบดิมันจะมีฉากก่อนจบอะเรา spoil ได้ไหมอะ
spoil ได้
นี่ไงอย่างนี้
ถามข้างๆเลย
เป็นกระจก
แล้วก็
แล้วยังไง
แต่ว่าฉากจบที่จริง ๆ แบบจริง ๆ อ่ะ ที่จบเลยอะฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่
แบบอันนั้นคือก่อนจบ แต่ที่จบจริง ๆ ก็
ดนตรี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันจะเหมือนกับ Love Sick ที่แล้ว
เพราะว่าต้องรอดูเองนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ทางช่อง 9 m c o s HD นะครับกด30 ครับผม
ใช่ครับหรือสามารถดู uncut ได้ทางไอชี
แต่วันนี้มันมีแฟนคลับมาดูด้วยเนอะ
ใช่วันนี้พิเศษสุดเพราะว่ามีแฟนคลับ
เตรียมใจไหมฮะจะเสียน้ำตากับ
วันนี้ผมว่า
ที่ต้องจากไปเลย
ผมว่าวันนี้ครบรถแบบว่าโอ้ยจิกจิกที่นั่งขาดแน่เลยนะต้องเปลี่ยนใหม่ให้เขา
ไม่เอาเดี๋ยว
ผมว่า
เดี๋ยวเสียตังค์
วันนี้น่าจะต้องมีแฟนคลับเสียน้ำตา
ดูหน้าพี่ต้อมด้วยจะจิก
ไม่แต่ผมบอกเลย
โรงหนังเขาอะ
EP นี้เป็น EP ที่แบบเกือบครบทุกรสอ่ะ
ใช่
ใช่ มันจะมีฉากหนึ่งแบบฉากทุกคนน่าจะสะใจมากฉากนี้เป็นแบบผมก็สะใจเหมือนกัน
อะ
เราจะเสียน้ำตาครับเลย
ทั้งฟินทั้งเสียน้ำตา
อ่ะ
เสียตังค์ไปจิก
ไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนบอยเขาอีกได้แล้วก็มีฉากที่แบบผมสะใจมากผมเป็นฉากที่ผมดูแล้วผมกลัวตอนอยู่หลังมอนิเตอร์ครับ แต่ผมอันนี้ผม spoil ไม่ได้ใช่เพราะไม่มีใน teaser
แต่เมื่อกี้สกายแบบสะอื้นแล้วนะสกายเป็นเสียน้ำตา
สกายบอกเมื่อย
หนาวครับ
เห็นว่าผม spoil อย่างนี้นี่ผมยังไม่ได้ดูนะครับ เดี๋ยวรอดูแป๊บ
แต่เราอยู่ในสถานการณ์
เราอยู่กัน
แต่ EP นี้เป็น EP ที่ผมแบบผมภูมิใจร่างกายตัวเองมาก เพราะว่าเป็น EP ที่ผมกินโซเดียมมาเยอะครับตัวบวม
เฮ้ย
ใช่ผมอัดมา EP นี้
สุดท้ายนะคะให้แบบว่าให้พูดถึง เดี๋ยวจะได้ดูแล้วเนาะ
ครับ
ละสามคำสำหรับวันนี้ว่ามันคืออะไรบ้างของแต่ละคนมาจะได้พูดทุกคน
เด็กๆเลยครับ
คนละสามคำแล้วครับสามพยางค์
นี่ เราเริ่มจากนี้ดีกว่า
เริ่มฝั่งนู้น
ไม่เอาเริ่มเด็กๆก่อนเลย
เริ่มฝั่งนู้นสิให้เชนปิดท้ายด้วย
เฮ้ยให้เชนปิดท้ายด้วยเชนเขาคมอยู่ที่สุดอยู่แล้ว
เริ่มจากน้องโฟก่อนก็ได้ค่ะมาไล่มา
สามคำของ
จะได้มีเวลาคิดหน่อย
EP สุดท้าย
มา
เอาคนแรกซะด้วย ก็
พี่ด้วยไหมครับ
ไม่ด้วยเอาเป็นนักแสดงพอ
น้ำตาแตกแล้วนะครับ
อุ้ยน้ำตาแตก
มาคนแรกก็คมแล้ว
สามคำ
สามคำ
Three word three word
Three word สามคำใช่ไหม
Three word
Three word
ฟินฟินฟินครับ
ฟินฟินฟิน
เจเจ
ยังไม่ดูครับ
เอเจบอกยังไม่ดูครับ
ยังไม่ดู
ใช่ครับคือผมที่ผม spoil คือผมเห็นในมอนิเตอร์ครับ ผมยังไม่ดูเหมือนกันครับ
กรีดลั่นลงครับ
คือดูแล้ว
ยัง
คือผมยังไม่ได้คิดอะเอาไปทำด้วยกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ต้องรอปิดแล้ว
โอเคได้เพื่อนได้เลยเพื่อน ไม่เอาไม่เอามันเล่นเยอะแล้ว
อุ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าออกอาการ
เล่นเยอะแล้วเล่นเยอะแล้ว
อย่ามีปุน
เมื่อกี้คิดได้แล้วอะสะใจมาก
อ๋อผมด้วยใช่ไหมครับ มีหวัดเสียวครับ
ทำไมครับมีคนเอาจี้คอนะครับ
รอดูรอดู
ครับก็ครับดีมากๆครับ
ดีมาก
เราเป็นตัวเองที่สุด
หวานปนขมครับ
ร้องไห้แน่ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เจใกล้ๆไมค์ใกล้ๆไมค์นี้เลยนะ
มามา
มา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 
จากพี่พบมาเอ้ยขอโทษค่ะ จากเชนค่ะ
ยังไม่รู้ครับ
ให้ไปเอาเองคือมันต่างกับเอ็นเจไหมเมื่อกี้
ยังไม่รู้ครับ
น่ารักเชนน่ารัก
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ